โอเคครับ bro ในวันนี้นะครับ เราจะมานั่งรถรางกัน เรามานั่งกันเลยดีกว่า อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วทำไมเราได้รถสีชมพูเนี่ย หวานแหววจริงๆเลย นั่งรถกันโอ้โห รถรางหมุนตริ้วรถรางหมุนตริ้ว โอ้ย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  เครื่องมันมาเครื่องมันมา แล้วรถมาติดอะไรตรงนี้เอาระเบิดเอาข้างหน้ารถระเบิดเอาอะไรนะ ตูมลูกจะมาเป็นสกอยแถวนี้ไม่ได้นะว้ายมีระเบิดด้วย ล่วงเลย บายอุ้ยอุ้ยอุ้ยเครื่องแรงเครื่องแรง70 เมตรต่อชั่วโมงเลยเหรอ เฮ้ยคุณผู้หญิงมาซ้อนกับเราปะ เอ้า ถอยทำไม อุ้ยใส่เสื้อแอมนูด้วยคนไทยแน่นอน อันชันเหรออันชันให้เราไปหน่อยได้ไหม โอ้ยจะมา การจราจรติดขัดเฮ้ยไปสิถอยหลังทำไม เกียร์ถอยหลัง เอา ถอยทำไม ข้างหลังมันมาแล้วชนท้ายระเบิดตูม ไปสิเฮ้ย กว่าจะไปแล้วเราติดมากับใครเนี่ยอวระ นั่งดีๆนะเพื่อนที่นี่เขาไม่มีเข็มขัด โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยแหลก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  นายจะมาโอ๊ยไปไหนก็ไปไป ทางนี้มันหายไปน่ะอะไรหายไปล่ะอุ้ย ล่วงเลย จะมาชนอะไรกันตรงนี้ รถติดเดี๋ยวพี่ใจะเย็นพี่ใจะเย็นแล้วมันติด เอ้ยไปดิ ชาตินี้มันจะได้ไป เหตุการณ์รถชน ข้างหน้าเขาหลุดครับข้างหน้าเขาหลุด โอเคเรียบร้อยครับตายข้างหน้าหลุดไป กว่าจะได้ไปแบบสงบสุข ถอยหลังมาทำไม ถอยหลังมาทำไมถอยหลังมาทำไม อุ้ยน่ากลัว เปิดคลิปมาก็อะไรก็ไม่รู้นะมาทางนี้ดีกว่าแล้วพี่จะมา รีบๆไปสิ ชีวิตเรานะกับการจราจรแห่งประเทศไทย นะครับ ไปเร็ว ข้างหน้าก็ มีรถคุณอัญชันนะรีบไปสิเฮ้ยได้ไงกิ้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 งมากันหมด หายไปเรียบร้อย เหมือนแบบทิ้งเกมอ่ะมัน AFK อ่ะ เฮ้ยมันขวางชาวบ้านเนี่ยรถติดกันเป็นขบวนเลยเนี่ย รีบไป <laughs> กลัวว่ะเฮ้ยรีบไปดิ กว่าจะไปไปดิ ไปข้างหน้ามันจะ <laughs> ไอ้ชันไม่ได้ไปขับขี่รถรางแล้วไงเนี่ยมันจะตบฉันอยู่เรื่อยเลยนะโอ้ยเฮ้ยไปดิเทอร์โบ มึงจะมาโอ๊ย เฮ้ยอย่ามา ขับรถดีๆไม่เป็นกันเหรอ เหมือนแต่ละคนที่มาขับเหมือนไม่มีใบขับขี่แล้วเราก็ไม่น่าจะมีด้วยเราขับซิ่งมาก รีบรีบรีบจะไปซื้อของให้แม่ ข้างหน้าการจราจรติดขัดใครก็ได้ตีไอ้อันชันให้มันหลุดไปจาก <laughs> ไอ้ตีได้ไอ้คนมีไม้ตบอะไรอ่ะ อุ้ย <laughs> ไปรู้ดิ โอ้ย เด้งไปเด้งมาหมุนหัวมาแล้วนะไงทางหาย ระวังทางหายรีบไปสิเดี๋ยวมันหายลูก ทางอันตราย มันจะอันตรายไง ก็แค่ทางปกติเนี่ยผมนึกว่ามันจะแบบพลิกด้านอะไรหลอกหรือเปล่า ระวังน้ำแข็งด้วยนะ ไม่มีรางด้วยเราต้องไปแบบนิดหน่อยๆเนี่ยเบาๆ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  ระวังด้วยนะทางนี้มันอันตรายโอเคมันมีโอกาสเกิดอุบัติเหตุใช่ไหมถ้าเกิดว่าทางกำลังมาแล้วก็เดินเดินไปแล้วเราก็จะตุ้มป้ามเลยไงทางเขมรรู้สึกเสียใจอุ้ยทางหายถ้าไม่ใช่ทางหายสิทางล่องหนต้องเดินแบบระมัดระวังตัว อุ้ยน่ากลัว อุ้ยทางต่อต้องระมัดระวังตัวไป ชะลอลุกชะลอลุก ใครมันเปิดเพลงงานวัดทำไมมีสองทางให้ไป เหมือนกันหรือเปล่า เขาเหมือนกันใช่ไหม นี่ไง มันทางเดียวกัน ของเราเลี้ยวกลับ ผมเลี้ยวกลับได้ไหม นี่ไงเลี้ยวกลับได้ ถ้าเราเลี้ยวกลับเราแกล้งคนอ่ะ ไปเลย ผมเห็นว่ามันเด้งไม่ใช่อะไรก็เลยตกใจเล็กน้อยปานกลางนะครับ อุ้ยอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอุ้ยยกล้อยกล้อยกล้อไม่มีล้อแต่ยกได้นะครับน้อง ทางนี้มันน่ากลัวอุ้ยน่ากลัวว่ะ อุ้ยน่ากลัวเจอข้างหน้าเจอผี ข้างหน้าจะเจอผีแบบน่ากลัวน่ากลัวไง วิหลุดมาแล้วไง อุ้ยทำไมมีสองทาง เอ๊ะ ทางนี้มาจากไหนอะ น่าจะเป็นทางหลอก มี speed limit ด้วยแต่ไม่มีเราจะพุ่งไปเลยแล้วก็ ปัง มีอยู่3ทาง มันล่องหนหรือเปล่า เย้ถึงแล้วเว้ยโว้ ตู้มเรียบร้อยวู้กว่าจะผ่าน เจอคุณอัญชันไปอ้าวล่วง คุณอัญชันยังอยู่ไหมเนี่ย คุณอัญชันไปแล้วครับผมน่าจะโดนแม่เรียกไปใช้ไปล้างจานหรือเปล่า เดี๋ยวไปเล่นเดี๋ยวไปเริ่มใหม่กันนะคะผมเดี๋ยวไปเมื่อกี้มันมีอีกทางหนึ่งใช่ไหม ที่เบนบอกว่าแบบวิสไลด์2วิน่าเล่นจังเลย ไม่มีใครอยู่ด้วยเพราะไม่มีใครผ่านนะคะผม มัวแต่แบบชนกันแล้วก็ระเบิดตู้มอยู่นั่น